Outlaws, we untouchable.
โอเค ก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Afterlife Channel อีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มาตามคำขอเหมือนเดิมนะครับ กับอยู่กับอาซึมะร่างสัมภเวสีคืนชีพนะครับ ตัวนี้นี่ก็ผู้เล่นใหม่ กับกิจกรรมที่เพิ่งมาเนี่ยก็ขอกันมาเยอะเลยทีเดียวนะ ผมก็ วันนี้แหละผมก็จะสอนให้หมดเลยนะครับว่าไออาซึมะเนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีที่สุดในสามตัวที่มันมาให้เล่นกิจกรรมยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมในคลิปได้เลยครับผมไป อ่ะมาที่อย่างแรกก่อนนะครับ ก็เริ่มจากการโจมตีปกติก่อนของอาซึมะนะครับผม ก็การโจมตีปกติของอาซึมะก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับอ่าประมาณนี้ อ่าแต่เพื่อนๆสังเกตดูที่ skill หนึ่งผมนะครับ เวลาผมตี อ่าตีธรรมดาไปเรื่อยๆเนี่ย skill หนึ่งผมจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ตอนอาซึมะมันปามีดออกไปนะ ดูนะ อ่า อ่าแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะเปลี่ยนแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบาย skill หนึ่งนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแล้วมันต่างกันยังไงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนการโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามาดูที่ skill หนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับ skill หนึ่งของอาซึมะเนี่ยครับจะมีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือการพุ่งแบบนี้ อ่าแบบนี้ มันจะกดพุ่งได้สองจังหวะนะครับ ก็คือหนึ่ง สองนะครับ อ่าแต่ถ้าเรากดพุ่งแล้วเรากดโจมตีเนี่ย เราจะสามารถพุ่งไป ต่อยอีกฝั่งได้นะแบบนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ อ่าจะกดครั้งเดียวก็ได้นะครับ หรือจะกดสองครั้งแล้วก็ต่อยแบบนี้ก็ได้นะ โอเค แล้วเรามาดูอีก ตอนที่ผมบอกในการโจมตีปกติใช่ไหมว่า skill หนึ่งมันเปลี่ยนนะครับ เวลาเราตีปกติไปนะครับ แบบนี้ อ่ามันเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ดูนะครับ เวลาเราตีปกติไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บครั้งนี้กดกดนี่ประมาณนี้นะครับอ่า โอเคสำหรับ skill หนึ่งก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อกัน ที่ skill สองกันเลยครับ โอเคเราก็มาต่อกันที่ skill สองนะครับ skill สองของอาซึมะนะครับ จะเป็นการฟันสามครั้งแบบนี้เลยนะครับผม อ่าแบบนี้แต่เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเวลาผมใช้ skill สองอยู่เนี่ย skill หนึ่งผมก็จะเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นี่ อ่าแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อ่าประมาณนี้ โอเค skill สองก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปอธิบายต่อว่าเราจะสามารถใช้ combo กับ skill หนึ่งได้ยังไงนะครับผม โอเค วิธีการ combo skill สองคู่กับ skill หนึ่งนะครับ หรือ skill หนึ่งคู่กับ skill สองเนี่ย มันมีวิธีการยังไงนะครับ อ่า ผมจะแนะนำนะครับ เป็นการกด แบบนี้นะครับ ผมจะทำเร็วๆก่อนนะครับ ให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำยังไงนะครับ อ่า เวลาผมเล่นนะครับ เวลาผม combo ผมก็จะเป็นแบบนี้ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ตี นี่ประมาณนี้ โอเคไหมครับ อ่า สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ตี อ่า แบบนี้นะครับ วิธีการ combo หรือเพื่อนๆจะ สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ อ่า แบบ แบบนี้ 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 หรือจะยังไงก็ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าผมให้ผมแนะนำนะ ผมจะแนะนำ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง อ่า ประมาณนี้ หรือแบบนี้นะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ตี ประมาณนี้ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการ combo อ่า เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็น combo ให้ดูกันก่อนเลยว่าอาซึมะเนี่ยมัน combo ทีเดียวชุดเดียวเนี่ยมันตายไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะ สมมุติว่าผมเปิดเกมไปผมโจมตีศัตรูโดนเลยนะ อ่า ประมาณนี้ นี่ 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 โอเค แล้วก็ตีธรรมดาไปครับ อ่า ตีธรรมดาไปครับ ปึ๊บ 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 อ่า ปึ๊บ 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 ปั๊บ ปึ๊บ แล้วก็อันติ อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ combo เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ได้เลยนะ หรือ แล้วก็เพียงแต่เพื่อนๆมาเรียนรู้การใช้ skill บางคนอาจจะงงๆกับ skill มันนะ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเมื่อทำการรู้จักอะไรแล้ว เดี๋ยวไปดูการเล่นจริงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เวลาการเล่นจริงว่าทำไมผมทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ โอเค ไปครับ โอเค เมื่อเปิดเกมมาเราก็ผมจะบุกเข้าไปนะ เพราะว่าไกลมันยังทำอะไรเราไม่ได้นะ โอเค อ่ะ เมื่อบุกเข้าไปผมก็โจมตีปกติเช่นเคยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะหลบนะ ผมก็จะเก็บ skill ไว้นะครับ อ่า อันนี้ผมก็ต่อยไม่โดนนะ อ่า จังหวะเข้าแปลงได้ แปลงร่างนะ เราต้องระวังนะครับ ทำอะไรก็ต้องระวังนะ อย่างนี้ผมไม่มี skill เนี่ย ผมใช้การโจมตีปกติเป็นหลักนะครับ ผมก็จะวิ่งตามไปตีจนกว่ามันจะโดนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเดาไว้แล้ว เขาต้องไปข้างหลัง เห็นไหม เพราะว่าพื้น พื้นที่มันไม่ ไม่มีเล่นแล้วไงครับ ข้างล่างมันก็ไปไม่ได้แล้ว มันต้องไปข้างบนแน่นอนนะครับ อ่าวิธีการ เล่นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นที่ตรงกลางนะ เพราะว่าถ้าเราเล่นตรงกลางเนี่ยเราจะไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้นะครับอ่าศัตรู เดาเราไม่อ่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมผมเดาได้อย่างเดียวเลยมันต้องไปบนแน่นอนผมก็เลยวิ่งดักนะครับ อ่ามิโตะเช่นกันนะผมก็ เราได้เปรียบนะครับแบบนี้ อันนี้ก็หลบ ผมก็หาจังหวะตีธรรมดาอยู่นะครับผมจะไม่วิ่งหนีนะผมจะหาจังหวะเข้าตีธรรมดาตลอดนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ skill ไปครับเพราะว่าผมนับท่อนไม้อยู่ว่าไอเขายังไม่มานะครับ ผมก็เก็บ skill ไว้ จังหวะนี้ก็ต่อยไปทีหนึ่งครับแล้วก็ skill สองไปแบบจบสวยๆปาบเรียบร้อย อ่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันสู้ยากหน่อยนะครับเป็นโอบิโตะนะเราก็มาคู่กับ skill ตัวแข็งอีก อืมเราพยายามตัวนี้เราพยายามอย่าพยายามเข้าไปหาเขาก่อนนะ เพราะว่ายังไงเราก็เสียเปรียบเพราะว่าเราเป็น สายระยะใกล้นะครับ อ่าอย่างเช่นเนี่ยบุเวลาผมท่อนไม้มาผมจะชอบใช้เป็นการโจมตีปกตินะ เออแต่เมื่อกี้ผมพลาดครับ ผมคิดว่า skill มันจะเปลี่ยนไงมันงงตรงนี้แหละครับ <laughs> ปึ๊บกดตัวแข็งอ่าทันนะครับรอบนี้ อันนี้ก็ ulti แรกกันไปนะครับ อ่ายังไงผมก็ชนะ ตอนนี้ผมกดสัตว์รัวๆนะกดสัตว์อัญเชิญแบบรัวมากๆเลยอ่ะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็ skill สองไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็ตีนะครับก็จบไปได้สวยเหมือนกันเช่นเคยนะครับผม อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนการเล่นกับอาซึมะแล้วก็การเล่นให้ดูอีกหนึ่งรอบนะอ่าผม คลิปนี้ผมอาจจะละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีอะไรที่อธิบายง่ายกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบอกไว้ก่อนเลยผมจะทำเป็นรุ่น สี่ ผี นะครับอ่าเดี๋ยวก็ จะลงวันต่อไปหลังจากลงคลิปอาซึมะนะครับอย่างเช่นผมลงคลิปอาซึมะวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ผมก็จะลงมินาโตะผีต่อเลยนะครับโอเค ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะถ้าคลิปนี้ การสอนเล่นอาซึมะเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนต่อคนที่กำลังหาแนวทางการเล่นหรือว่ากำลังเรียนรู้ skill เนี่ยกับงง skill อยู่แล้ว ถ้าดูคลิปผมแล้วมันทำให้สามารถเข้าใจเนี่ยผมก็ ดีใจนะก็ขอบคุณมากครับที่ได้มารับชมนะครับเดี๋ยว อ่าคลิปหน้าๆผมก็จะทำเป็นตัวละคร ที่เขาใช้กันบ่อยๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับหรือเพื่อนๆอยากดูตัวอะไรเป็นพิเศษก็ขอมาได้เลยนะ โอเคผมก็จะทยอยทำให้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยว เรามาเจอกับรุ่นสี่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับว่าเราจะเฟี้ยวกันขนาดไหนนะโอเคเป็นตัวโปรดผมเลยผมจะสอนให้ละเอียดเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ